ที่เราปฏิบัติการโดรนเนี่ย ค้นหาดูการปูพรม ครับผม
ส่วนกับพี่หมู
อ๋อดูจากแมปใช่ไหม
กลัวไง กลัวพอมืดแล้วกลัว ฝนตกด้วย
เพราะว่าตะบังหินก้อนเดียว มีสมมติฐาน สมมติฐานว่าไงหรือว่ายังยังไม่มีสมมติฐานว่าว่า มันอยู่ใน line of sight ไม่ใช่หรอ line of sight
ชุดค้นหาชุดที่สี่ป้องกัน
อีกฝั่งนะครับเข้าไปหรือว่าติดพัดหลบอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยเขาเข้ามาก่อน
ยอดเขา
พี่ใหญ่เคยขึ้นไปบ่อยไหม
มาเมื่อก่อนนี้เคยขึ้นเดี๋ยวนี้
แต่ถ้าถ้าดูจากเนี้ยสันนิษฐานว่า
ชุดที่สามนาย
ไม่ใช่ฝั่งเรา
ตัวเป็นห้านาย
คืออยู่ตรงชาย
อันนี้อินฟราเรดค่ะ
อ๋อตัวนี้อินฟราเรด
ตกหนัก ช่วงนั้นแหละ เขาจะอาจจะ เดินคือพอมืดแล้วเหมือนคนติดตาม แล้วน่าจะกลับมาที่เป้เพราะเขาไม่ได้เอาไฟไป จะมืดพอดี
ไซส์ก็คือได้แค่นี้ไง ถ้าไปฝั่งโน้นมันต้องสะท้อนสัญญาณดาวเทียมแล้วค่อยลง
รายการสดรู้สดเห็น รายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชน ผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา ศูนย์ แปด เก้า หก หก สี่ ห้า ห้า สาม สี่